บัดนี้
ช้างไปรับแล้ว
สวัสดีครับ
ถ่ายคือกันหลังจากที่ห่างหายมาหลายมื้อสำหรับคลิปรุ่งนภา
เพิ่นไปกินกับแม่หยกกำลังจะไปสู่ๆเด้อ
ลำเพลิน Official นะคะ
กำลังจะได้
นี่บรรยากาศมานั่งรอรับบทค่ะ
ยิ้มให้ยิ้มมันอยากเห็นมาลัย
นัดกัน
นี่
แสนสาธุ
ว่ามารับบท
จ้า
การแสดงภายในสิรับบทใด
วาสนาให้ได้แหน่เด้อ
เออไม่เคย
ให้พี่น้องรอลุ้นทางด้านหน้าเวทีเลยนะครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ จ้า
สวัสดีพี่รุ่งอรุณครับ
หนูก็
นี่
แต่
เคย
เวทีค่ะ
ว่า
พี่น้องเพิ่นเฮ็ดคลิปมื้อนี้เรา
โดม
แต่
ไลฟ์สดไปเลยเราจั่งสิได้สดๆกว่าหมู่นะครับ
ส่วนมากเราจะไม่สนิท ถ้า
รุ่งนภาว่าบ่ขอรับบท
ตั้งแต่สมัยหมอลำสมัยก่อนก็
นางอัวว่าซั่น
เอ้า
คือไม่
ลำเรื่องหยังเดี๋ยวนี้
เอามันเรื่องอีหยังยังค่อยสิว่ามีนางอัวเนาะบัดนี้
สรุป
อันครูก็ต้องนางอัวแล้วนะ
ข้าวคอลอ
ทางหัวโคลอกัน
โอ้
โอ้ย
ทางหัวคอลอคู่กับนางอัวติ
อ่อนซ้อนเนาะ
คู่ความนางอัว
พ่อ โอ้ลำเรื่องหยังว่าเป็นตางงแท้เนาะบัดนี้เนาะ
บ่บ่
อันนี้ก็บ่ขอรับบทครูครับพี่น้องครับบ่ขอรับ
บ่ล่ะกูรู
ครูนางไอครับพี่น้อง
เออนั่นโอ๊ย
แล้วบทครูใหญ่นะครับบ่ได้ว่าครูรู
เกงหน่อไม้ส้มแบบบ้านๆใส่ไก่มันแซ่บเนาะ
ฟาดรถมันคือสีงามแต่รถบัส เป็นตาแซ่บแท้
เบิ่งแหน่พี่น้องแบบว่าอันกล้องหลายๆบ่รู้ว่าสิถ่ายอิหยังก็อยู่ซื่อก็มาถ่ายท่วงรถรถสีงามก็ถ่าย
เนาะ เอาเหลียวไปเห็นพอดี
บ่มีแนวถ่ายแรงแบบว่าโอ้รถสีงาม
เจ้าน้อยก็เหลียวเห็นโพนนี่โอ้โพนจะได้เป็นอุ้มทุ่มอยู่จังได๋
เออนั่นดิเอาก็แม่น
มันก็ดีเบิดละถ้า
เอาก็แม่น
แบบว่าบ่มีแนวพ่วง
เออพระ
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ
สำหรับพระเอกท้ายรถบัสเพิ่นก็เบิ่งเบิด
FC ที่ติดตาม
โอ๊ย
เนาะ
โบเอารถไปเองหรือว่าไง
มีแม่นรถส่วนตัวบ่ไปคันเดียวบ่ขับไปเองเลยนั่งผู้เดียวเลย
เกี่ยว ก็
โบแกขับรถของเขาไปเองเลยโบไม่
รถส่วนตัว
บ่ไปรถบัสตลอดบ่ไปรถเองอยู่แล้ว
ได้ขี่ โอ้โอ้ ลืมขี่ด้วยกันลืมโบกับตรง
โอ้แม่นี่บ่รู้เรื่อง
ลืมมันโดนแม่โบมันหลายเดือน
เออ
มันหลายเดือน
เดี๋ยวนี้
มันละ
สิพอปีแล้ว
ไม่บางครั้งถ้าสมมติว่าเราไปทัวร์อย่างเงี้ยเราโบก็ขึ้นรถบัสคันเดียวกันกับตองอู
สวัสดีแม่นิดนะครับสวัสดีพี่หมู โดยมาเด้อมาเด้อ
ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นงานแบบอัน
ตอนนี้คือไป
เขาใหญ่ลำตะคอง
ไม่ถ้าเ
อืม
สาวลำตะคองเพียงคอยผู้บ่าวตาหวาน
ราแบบความสะดวกของเราเนาะ ความสะดวกของเราถ้าเรามันใกล้หรือว่างานมันโดดอย่างเงี้ยนะแล้วก็เอารถส่วนตัวไป
อืม
แต่ถ้าไกลๆเราก็
<laughs>
จ้ะ มันก็แล้วความสะดวกจะไผ่มันเขาบอก
แบบว่าอัน ถือกล้องเนี่ยใส่กันจังซี่
ไอ้นั่นไลฟ์สด
โบ
เออเนาะ
แต่ละคน
เออ
หลายคักเด้อกล้อง
จักสิหาไปหาทางใดแม่
เอาอันเอาขาพาดกันตี พาดข้อกัน
<laughs>
แต่ยายเคยเอาเขาเคยอยู่วงมาก่อนเพราะว่า
แม่
นอนเรียงกันมาเขาอยู่
อืม
อืม
มาตั้งแต่เล็กอ่ะ
อืมอืม
ก็สิคล้ายๆกันแหละเนาะ
เออ
ไม่แต่ก่อนหนูก็นั่ง
หม้องแต่ละหม้องแต่ว่ามันก็สิแล้ว
เอา
รถทัวร์
แต่กัน
แล้ว
<laughs>
อันนี้ว่าผู้ใดสินั่งหม้องใด
พอมาทำงาน
เอาผู้ใดสิได้แบบใดติ
ก็เลยมันแยกแบบว่าเป็นรถ
ไปนั่ง
มื้อใดครับ
หมอลำต่างหาก
รถหมอลำต่างหาก
25ครับ
ก็จะเอาเบาะออกเอาเบาะออกแล้ว
มันจะมี อืม
อืม
ก็นอนเหยียดขาออก
เหยียดขากล้วยกันใช่ไหม
เหยียดขา
อืม
ว่า
บ่อันนั้นบ่ได้กล้วยหนูจะนอนเรียงเป็นเรียงยาวจั่งซี้เลย
อืม
ไอ้เบลนอนด้วยป่ะเบลนอนด้วยป่ะ
25ครับมา 25
อยู่นำกันเบิดทั้งน้องเบลทั้งอะไร
เบิ่งเพิ่นโสกัน
เขาจะถอดเบาะออกแล้วปูที่นอน
แต่น้องเบลไม่สบาย
น้องปันปันอยู่ไหมครับสาวในเรื่องทุกคนขอบคุณนะครับทุกกำลังใจทุก
อืม
ปูติ
เด้อพี่น้อง
ถอดเบาะออกปูที่นอนติเฮ็ดได้อยู่ติ
ได้
ได้
ก็ถอดเบาะคันเบาะคันยางออกแล้วก็ปู
ติ
ปูที่นอนแต่ก็สมัยแต่กะกี้ได้ยินว่า
ผู้ใดเอาขาตั้ง
วงเสียงอีสานเพิ่นถอดออกหมอลำ
เออๆๆ
ไม่มีนะครับ
กับยุคพอหมอลำแดนเซอร์กับพ่อแดนเซอร์ก็จะเป็น
โอ้ อ้อ
ใช่
ที่นอนของใครของมัน
อ้อ
แบบว่าสมมติว่าเอาคันนี้ไป
เวลาถึงอันนี้แล้วก็มานอน
แอดไป
เออ
สมมติว่าเอา
26 พะนะวะ
อ๋อก็ดีนะ
คันนี้ไปแม่นบ่เป็นรถหมอลำแม่นบ่
เราก็จะหาแบบว่า
ผู้ชายก็จะนอนข้างหน้าแล้วก็จะมีกั้นกลาง
อันนี้น้องเออฟัง
อ่า
ขึ้นประตูหน้าผู้ชายลงประตูหน้า
รู้กันเรื่องอันนี้แล้ว
อา
ผู้หญิงขึ้นประตูหลังลงประตูหลัง
ของเสียงอีสานนะ
ใช่ของเสียงอีสาน
แล้วห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำใช้ร่วมกัน
ไม่ห้องน้ำไม่มีห้องน้ำก็เข้าปั๊มเข้าอะไรเหมือน
ไม่มีค่ะห้องน้ำก็คือปั๊มไง
อ่า
กันนะ
ป่า
ปั๊มกับปลานี่แหละเข้า
เหรอ
เออ
น้ำกัน
เอาแล้วสาย
ปั๊ม
นี่แหละ
ยายเวลาปวดท้องทำไงเข้าป่าป่ะ
เรียนเข้าป่า
อ้าวกับเข้าป่ากับผ้าถุงนี่เด้ค่ะแล่นเข้าป่าโลด
<laughs>
ชีวิตจริงล่ะของหมอลำนี่เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะแม่นๆๆต้องเฮ็ดแบบนั้น
เหรอ เหรอเออ
บ่ได้ยากเด้ใช้ชีวิต
เอากิน
กินง่ายอยู่ง่าย
อีหล
มาจริงพอแห้งแล้ว
ใช้ชีวิตีง่ายๆค่ะ
ชีวิตหมอลำเป็น
อ่า
ศิลปินต้องเป็น
ชีวิต
อ๋อ
แบบนั้น
สบายดีสวัสดีพี่เจี๊ยบนะครับ
หมอลำถามว่าแต่งหน้าเพิ่นว่าอ้าวคือแต่งหน้าสวยๆเวลาพากันเข้าห้องน้ำเฮ็ดจั่งเข้าบ่ยากค่ะแล่นลงทุ่งพู้นหลังเวทีมีป่าอ้อยก็เข้าป่า
อ่า <laughs>
อ๋อ
อัน
อ้อยป่ามันก็เข้าป่ามัน
ทงหน้าจั่งซี้ก็
แล้วมีไม่เราต้องเตรียมขวดน้ำไว้ขวดป่ะ
อืม ก็แล้วแต่ค่ะความสะดวก
บางคนก็กระดาษทิชชู่บางคนก็ขวดน้ำ
เออขวดน้ำดีกว่านะมันจะ
ทิชชู่
บางคน
สะอาด
เปียก
ก็เสียมพู้นแหล้ว
เหรอเสียมโอ้แต่พวกเสียมนี่พวก
ทิชชู่เปียก
เสียม
ไม่ในยุคนั้นมันยังไม่มีไง
สะอาดนะ เออเขาไม่
เสียมก็ ตู้หนูก็สิมีเสียมน้อยไว้ท่า
เออ
ตำแหน่งของไผของมันปวดท้องแล้วก็
ในยุคนั้น
อืมในยุคนั้นก็แล้วแต่คนค่ะผู้ใดก็
ไปขุดจ๊อกๆๆๆ
เออ
บางคนก็สิมีเสียบางคนก็สิแล่นไปเลยผู้ใดได้ไปก่อนหมู่ก็ถือว่าเป็นโชค
บ่มี
ผู้ใดไปทีหลังก็ถือว่าโชคคือกันค่ะโชคร้าย
เดี๋ยวว่า
เอาอีหลี
เจ้าเฮ็ดประจำ
เออ
ไปก่อนนี่ก็
เออใช่
นายคุณเกียง
สิว่าโชคดี
อืม
สวัสดีทุกคนกำลังจะสวัสดีพี่แพทนะครับ
อันนี้กี่ปีใช้ ขอ ทราบหน่อย
หมอลำนี่ใช่ไหมคะ
ไอ้หมอลำกี่ปีใช้ชีวิตกี่ปี
หมอลำหมอลำป่าหนูไป ตอนเริ่มแรกเนาะอายุ
โอ้โห
15 16 ปี
เหรอ
ต้อง
แล้วซ้ำกันเลย
ไปเป็นหมอลำขอข้าว
เออ อืม
เหรอ
จ้าไปเป็นหมอลำขอข้าวสมัยนั้นเขาฮิตหมอลำขอข้าวก็ไปตามบ้านนี่แหละนู่นหากินแถวภูแถวผานู่นเมืองเลยนู่น
ไม่แล้วเราไปถึงไปบอกกันไปขอข้าวไปแบบไหนคือ
อืม
ก็เป็น
ตั้งเวทีป่ะ
ไม่
คือเขาขอจากไหนแบบนี้ไหมครับ
เออ
ฮะเอาสิขออย่างเด้อขอข้าวหน่อยจ้า ก็ว่าจังซี่จ้า
แล้วก็ร้องรำเลย
แล้วเวลารำรำหยังรำกับพื้นน่ะ
เออ ฮะ ก็รำศาลากลางบ้านไงแม่
อ่ะลองเอาสักไป
เหรอ
เออตั้งแต่อายุ
ขอข้าวนี้แล้ว
เจ้ารับคนละครึ่งบ่
15 ปี
ไม่
เออประสบการณ์
มีอยู่ติ
เดี๋ยว
หลายเลย
ลองโอจ๋า
เอมี่
อืม
โอลองพอถึงมาถึงบ้านนี้ปั๊บแล้วต้องโอทำไง
24แรงจ้าว่าเป็น 26 ไปเก็บให้อีกจ้า เอมี่ก็
อา
อ่ะลองโอลอง
พี่ปี
โอทำ
อ้อ
กอปี
ไงถึงบ้านนี้ปั๊บแล้วต้องโอจะขอข้าวเขาไงจะพูดเอิ้นเขาว่าไง
อ้อเข้าท่า มีคน
เราก็ไปประกาศตอนเช้าชาอันนั้นตอนเย็นๆเราไป
อ่า อ่า อ่าประกาศก่อน
ถึงปุ๊บเราก็ไปขอผู้ใหญ่บ้าน
อ่า อ่า
เออแต่ก่อนมันก็ขอไม่ยากเนาะเขา
โอ้
อ่าใช่
ก็ชอบหมอลำ
ยข้อยเกิดบ่ทัน
ใช่ใช่อ่า
เนาะเออ
คักๆข้อยว่า
อะไร
ก็ไปขอผู้ใหญ่บ้านปุ๊บ
ไม่
อ่าอ่า
เราก็ประกาศตามบ้านบอกว่า
อาจจะ
อ่าวันนี้หมอลำ
อยู่หมอลำใหญ่แหม
วันนี้หมอลำอยู่ศาลากลางบ้านเด้อ
สายใยอยู่หมอลำใหญ่แม่นบ่ เลยบ่ค่อยรู้ว่า
เอออ่า
พี่น้องให้ออกไปเบิ่งหมอลำอิหยังสินะ
หมอลำขอข้าวเป็นจั่งใดจั่งซี้
อ่าอ่าแล้วก็
เออแล้วก็ออกไปแหละแต่เวลาไปขออย่างเงี้ยก็แล้วค่ะแต่เขาจะให้เขาให้เราเราก็
อ่า อ่าอ่า ให้เท่าไหร่แล้วแต่เขาแต่เราเอิ้น
แล้วแต่เขา
สวัสดีทุกคนบ้าน
เพลงอะไร
เออ
ฮักเจ้าก็สวัสดีทุกคน
ส่วนมาก
ส่วนมากก็เป็นหมอลำ
เด้อสกลนครครับผม
เพลงหมอลำธรรมดา
เรื่องของเรานี่แหละลำ
หมอล
ลำเรื่องด้วยป่ะลำ
ทำนองขอนแก่น
ไปจะคน
เรื่องด้วย
ำเรื่อง
บัดนี้
หือ
แต่ก่อนนี่ล่ะ
ไปจะคน
5-6คน
มั้ง
ห้าหกคนไปหลายคนบ่ได้หมอลำขอข้าวมันแบ่ง
อ่า
แบบมันก็คือเราต้องแบ่งสรรปัน
สวัสดีพี่จิมมี่นะ
อ๋อ
ส่วนอย่างนี้
ครับผม
มาผู้ใดมา
นะ
อ๋อ
เบิ่งคลิปนี้สิได้รู้จักไว้เด้อพี่น้อง
เออ
อีหลีความ
เด้อ
ประวัติหมอลำขอเขาเดะนี่
ลำบากของหมอลำบ่แม่นธรรมดา
แบบว่าเราแต่หนู
เออ
สวัสดีพี่แดง
เองหนูยังบ่ทัน
เออใช่ใช่
ด้วยนะครับ
ได้เค ยเป็น
อืม
อ่
สวัสดีทุก
แบบว่า
า
คนเด้อจ้า
จั่งซี้เนาะค่ะเพราะ
อ๋อนี่
ถ้า
ว่ามัน
อ่ะ
สมมุติว่าเขาไม่ได้ไปดูเขาไม่ให้เราอย่างเงี้ยเรา
เราก็เล่นฟรีไป
ก็ไม่ไปว่าเขาไม่ได้ก็แล้วแต่เขาจะให้คือเหมือนเราไปขอเขานี่แหละ
อ่ะอ๋อ อ่าใช่ใช่ใช่
คืออยู่หน้าร้านนี่แหล้วเนาะเพิ่นอยากให้เพิ่นก็
อืมคืออยู่หน้า
อ่า
ให้
ฮ้านนี่แหละ
ไป
เงินในกระเป๋าเพิ่น
บางคน เออบางคนอันนั้นเดเงินมาเดไปเดมาเดไปเดมาเขาไม่ให้เราเราจะไปด่าเขาไปโกรธเขาก็บ่ได้เพราะว่าเป็นเงินของใช่
อ่ะ อ๋อจะยื่นให้ก็ไม่ให้จะให้ก็ไม่ให้
แดง
เออ
ใช่ไหม
เพิ่นเนาะ
ก็เหมือนเราไปขอเขานี่แหละแล้วเขาไม่ให้เราเราก็ไม่เป็นไรก็ไปเรื่อยๆขอไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ได้อยู่
อ่า อ่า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 
หลายคนแก่เนาะ
นะป๋ามันได้อยู่
แต่ตอนนี้เป็น
ก็ยัง ชีวิตหมอลำแต่งตัวสวยงามบางครั้งก็ไม่สวยงามด้านหลังเวทีลำบากมากฝนตก
ไม่ ถ้าเราบางทีชีวิต
สวัสดีแม่ติ๋ม
ฝนตก
แม่ติ๋มสวัสดีค่ะ
ครับ
แล้ว
แม่ติ๋มสวัสดีค่ะ
อ๋อ อันนี้มันก็พัฒนาการมาเรื่อยๆ
ใช่ป๋ามพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้หมอลำก็
พัฒนาการ อ่า
เพิ่นสัมภาษณ์สัมภาษณ์
คือขอข้าวกับไม่ค่อยมีแล้วแหละไม่ค่อยมี
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ก็มี
เป็นเดี๋ยวซุมื้อนี้เราเป็นหมอลำ
อ่ะสายใยสายใย
Go Inter แล้วเดะ
อืม
ไม่สายใย
ทัน
อืม
นี่คือ
สมัยแล้วเดะซุมื้อนี้
เล่นถือทันป่ะหมอลำขอข้าวทัน
บ่
ไม่ทันใช่ไหม
บ่
อ่าอันนี้สุดยอดรุ่นเก่าแล้วสายใยมาเป็นหมอลำกี่ปีอะทั้งหมด
หนูบ่ทัน 15 ปี
โอ้โหเขาก็ไม่ธรรมดานะตั้งแต่ตัวน้อยไง
อืม
ตั้งแต่เด็ก
15
15
น้อย
อันนี้
ก็หลัก 10ปีก็บ่ธรรมดาแหล้วเนาะ
อันนี้ดิ แม่รุ่งนภาเด้
ก็ถือว่าโดนแล้วก็
จนว่า
<laughs> รุ่งนภา
เซาเนาะ
เคยเป็น
ตั้งแต่ล็อก
นานแล้ว
อยู่บ่เคย
แวะ
ก็แบบ
ไปอยู่บ่
แวะมาเลยป่ะไม่รุ่งนภา
เซาไป 7 ปี
เคยไปบ่ออกตลาดขอข้าวแต่
ออกตลาดบ่เคย
ส่วนมากก็บ่เคยเนาะ
ไม่เคย
ถ้าขอข้าวต้องเราต้อง
แต่บัดพออั่นเสียงเพลง
อ้าว
เคยเนาะคันหมอลำ
ขึ้นกับได้ขึ้น
น้องน้องรุ่งนภา
เก่าเนาะ
เวทีแล้วเป็นหาว
นี่กี่
บ่เคยไปขอเขามีแต่
โด่งๆแหม
น้องน้องรุ่งนภา
ไปลัก
คันมันได้
บัดว่าสิเซาก็คือเซาบ่
นี่กี่ปี
แม่
เอามัน
ได้
ติ๋มบอกว่าไม่ได้ไป
เข้าเส้นแล้วติ
มันบ่ให้ก็ไปลักเอา
ขอข้าวว่าซั่น
อ่า
แม่ติ๋มว่าไม่ได้ไปขอข้าวไปลาก
อืม ลักเขาเมียไปขายติ
บ่เคยขอเขามีแต่ลักขาย
เอา
ลักเขาเมียไปขาย
อย่างเดียว
เนี่ยตำรวจเบิ่งอยู่ในนี่
โอ้
เออ
ตำรวจเบิ่งอยู่ในนี่
ตำรวจเบิ่งอยู่แม่ไปลาก
เออ
เออ
เนี่ยเพิ่
เอา
ข้าวเพิ่น
นเผยความจริงออกมาแล้วนี่แหละ
เอา
เออ
พี่น้องเอ้ยเขาในเหล่าเสีย
อันมัน เบิดอายุคดี
มันตอนนั้นเราบ่รู้จักความแหม
คดีเบิดอายุความแล้ว
ติ
นั่นล่ะมันกลายไป
หมด
บ่
แล้ว
อายุความใช่
จักความแล้ว
หมดอายุความ
ลักแลน
แต่
อาจจะหมดอายุ
เลยติ
ก่อนจะพูดให้ฟังอันน่ะ
ความ อ่า
หมอลำรักเขา
คือไปรำขอข้าว
เขาเป็น
บ่แ
คือ
หมอลำขอเขา
ม่นหมอลำขอเขานี่หมอลำลัก
พวกไทยบ้าน
หมอลำ
ข้าว
ไม่มีคนขี้เหนียวนะป๋า
รักเขาเพิ่นบ่ให้ก็ลักเอา
ไทยบ้านใช่ไหม
แม่นสมัย
อืมไม่มีคนขี้เหนียว
สวัสดีค่ะเพชรค่ะ
แต่กี้
ที่
สวัสดี
บ่เป็น
อืม
ไม่
จั่งซั้น
แมวโว้บ้านเฮาหนาวบ่หนาวอยู่ครับ
คือเขามีอยู่มีกินนาก็ไม่แล้ง
อืม
อืม
ขนาดนี้มีอยู่มีกินเขาจะตักไว้
เออ
สวัสดีแม่ปลื้ม
ตรงเล้าเขาจะบอกเลยว่าตรงไหนตรงไหนเขาไม่ได้ไปดูเขาก็ให้
อ่า อ่า
อืมหนูพวกหนูไปรำจนแบบไม่มีถุงปุ๋ยจะใส่มันได้เยอะ
เหรอ
เพิ่นว่าอั่นงูเหลือมบุกโดมเหรอคะว่าซั่น
<chuckles>
ก็ขึ้น
งูเหลือม
ก็คือเขาแบบ หา
อ่า
แบบข้าวเขาอะมันได้เยอะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
อืมเขาก็ไม่มีที่จะเก็บเขาก็ให้
อ่า
อืม
อืม
แล้วเราสามารถ
เพิ่ น
สวัสดีค่ะแม่ปลื้มสวัสดี
เอามากินด้วยใช่ไหม
ก็เอามากินค่ะป๋า
ทุกคนนะครับพี่น้อง
ถ้าเหลือเราก็ขายได้นะขายมันถ้าเหลือเราก็ขายได้นะ
เพราะว่าหนูไม่มีนา
แม่นบ่ตองอู
เราก็มีขายไปส่วนหนึ่งคือขาย
ขายไว้เพื่อใช้จ่าย
ให้ค่าน้ำมันในวงเรานั่นแหละมันจะมีค่าเครื่องเสียง
นะ อ่า
ค่าน้ำมันรถเพราะว่าเราต้อง
อ่า
จ่ายค่ารถเขาเดินทางไป พาพวกเราไปทำมาหากิน
หมอลำขอข้าวใช่ไหมเขาเรียกหมอลำขอข้าว
ใช่ ค่ะหมอลำขอข้าวก็ขอแต่ข้าวเงิน
บ่ทันได้เห็นครับ
เงินก็ขอแต่เขาไม่ให้
<laughs>
<laughs> เก๋มาก
เราก็อยากได้เงินนะ
ที่จริงก็อยาก
เก๋
เพราะเงิน
ได้อยู่แต่
มันปัจจัยสำคัญ
อืม
จ้าแต่เราต้องรำหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีงาน
ปัจจัยสี่ ครับครับครับ
แมวล่ามื้อใดครับมื้อนี้
เล็กๆจ้าง
จาก
ค่าตัว
ครับมีแมวล่าเด้อมื้อแลงนะครับผม
300 500แต่ก่อนป่ะ
จากชีวิตตองอูจากหมอลำ ขอข้าวแล้วมาอยู่วงแรกวงไหนเอาวงแรกจากขอข้าวมาเลย
วงแรกของหนูก็คือชุมแพคอม
คนสัมภาษณ์ก็ ใช้ได้เลยเนาะ
ฮะ
แน่นอนจริง
ชุมแพคอมพิวเตอร์
ชุมแพคอมพิวเตอร์
ๆวัดทั่วว่าธรรมดาเลย
เคยได้ยินอยู่
เป็น
ข่อย
คอมพิวเตอร์
ใช้ชีวิต
ยังแพ้เลา
งานตอนนั้นดังเด้
ครับ
ร่วมหรือว่า
ชุมแพคอมพิวเตอร์
ชุมแพ
หลายคน
ในช่วงนั้น
คอมพิวเตอร์แล้วก็มาอยู่หนึ่งในสยาม
หนึ่งในสยาม
นี่
จ้า
เจ้าไปเป็นพิธีกรซะไปสอหลายปานนี้
หนึ่งในสยาม
เอา ก็เป็นเรื่องธรรมชาติให้แกถาม
ไม่
ไม่
โลด
บ่แม่น
หนึ่งใน
แก
ว่า
แม่น
สยาม
รู้จัก
จ้า
เรารู้จักถามแหม
หัว
แล้วก็มาอยู่กับ
หัวข้อถามเป็นการเป็นงาน
จาก หนึ่งในสยาม
เออ
คุณชนะกินข้าวแล้วครับพี่แพทเรียบร้อย
หนูก็มาอยู่กับน้องใหม่เมืองชุมแพ
น้องใหม่มาแพ
แล้ว
อ่า
กี่ปี
เตรียม
ก็ปี
รับ
อ่า
ประชุมก่อนรำแล้วก็เข้าแมวล่านะ
บางทีเราก็คือหมอลำถอดเนาะเรา
อ่าถอด
ครับหาทุกคนมาครบกัน
เป็นหมอลำถอดก็อยู่ปีหนึ่ง2ปี
อยู่บ้าง ปีสองปี
อย่างเงี้ยนะ
แม็กกี้มาบ่ครับบ่ได้เห็นเด้ครับอาจารย์ดนตรีเพิ่นบ่ทันได้มา
ตอนนั้นผมก็ไปอยู่กับ น้องใหม่อยู่ไปดูแต่
จ้า
คงไม่เจอกันนะ
ช่วง
ใช่ไหม
อืม
สมัยดังๆเนาะ
อ่า อ่าใช่เขาก็ไป
ดังๆจริงๆกะลอบ้องเอ้ยบ้องกะลอคะแม
แล้วคำแม่
โอ้ย
สำบึมแท
เออใช่ใช่
อ้าวมาเสียงคือแต่เนี่ย
้ สำบึมแท้บ้อง
โอ๊ยติดลิขสิทธิ์ซะ
เอ้ย
อุ๊ยเอา
เนาะ
เอี้ย
เพิ่นนี่บ่ต้นฉบับน่ะ
ฮะ
ต้นฉบับ
อ๋อ
พอ
อันนี้ต้นฉบับ
ต้นฉบับอยู่นี่ติ
อ่ะ
ต้นคือต้นคักต้นแน่เนาะเงามันเลย
ต้นใหญ่
ต้นใหญ่
ครับ
เงามัน
เออ
แล้วพอออกจากน้องใหม่ก็
นี่ดู
ก็มาอยู่
วิธีสัมภาษณ์เนาะ
อ่
ต้อง
ก็มาอยู
า
เก็บ่เอาไว้เป็นประสบการณ์
ถ้าหมอลำวงแรก
รู้จักเว้าเด้อ
คอแห้งกินส้มเด้อ
ก็ไม่ใช่ชุมแพคอมพิวเตอร์นะก็เป็นเพชรชุมแพแต่
<chuckles>
เพชรอ๋อเพชรชุมแพ
เดี๋ยวนี้เขา ก็คือเขาอันนี้แล้ว
เป็นเพชรชุมแพนี่เป็นวงของใคร
อืม
เป็นวงของ คุณพ่อสมดีแกเสียแล้ว
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
หมอลำเครือข่ายแถวบ้านหนู
สัมภาษณ์เลาได้อย่าให้เลาคา
แถวบ้าน
นั่นแหละ
เด้อจะถามหลายปานนี้
แถวชุมแพ
ใช่แถวชุมแพแต่ก่อนหมอลำแถวชุมแพดัง
อ่า แล้วอันนี้เขาเรื่องเลย
อ๋อ
กินส้มนะคะ
มาอยู
อ๋อ่
สาวน้อยเพชรบ้านแพ
เอาคลิปนี้ลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ซะก่อนนี่ไปหากินน้ำ
แล้วก็มาอยู่
อ่า
ก่อนค่ะ
เดี๋ยวสิไปหากินข้าวกิน
เพิ่น
จากหมอลำจ็อบ
น้ำก่อนเด้อพี่น้อง
พวกเพิ่นอาจจะแล้วๆไปมุมนั้นเราสิ
เสร็จแล้วก็มาอยู่กับหนูพาน
ผ่านก่อน
ไปรับบทบาท
หนูพานได้ปีหนึ่งก็ติด
แม่นค่ะ
อาจจะได้เป็นนางเอกเนาะคะมื้อนี้
โดนโควิดไปไม่
เอ๊ย
เป๊
ได้
จะบ้าจ้า
ไปไม่ได้หนูก็เลย
ย
ให้หนูเป็นอันนั้นซะ
พ้อกันจ้า
จาก
ให้
พ้อกันค่ะ
หนูพาน
หนูเป็นยาย
พี่น้อง
หนูค่อยมาอยู่
กะเลิงซะ
สวัสดีค่ะ
กับสาวน้อย